สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องเรียมเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะน้องเรียมจะมารีวิวรถนะคะ สายวัยรุ่นของเรานะคะ ใครนะคะที่ชอบรถกระบะนะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะคุณลูกค้าขาสนใจติดต่อหาน้องเรียมได้เลยนะคะ วันนี้นะน้องเรียมก็จะมารีวิวรถ Toyota Vigo นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นปี 2014 นะ คุณลูกค้าเป็นสีขาวนะคะ สวยมากนะคะโฉมด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้านะทำด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็มี ตาโลโก้ของ Toyota ด้วยนะ คือออกแบบมาได้สวยมากนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าเอาไปนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วราคาของเขานะคะ ก็น่ารักมากค่ะ คุณลูกค้าถ้าเกิดท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเรียมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 099-615-3146 ค่ะ เบอร์น้องเรียมนะคะ หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถขอจากน้องเรียมได้นะคะ หรือว่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ช่องคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องเรียมติดต่อกลับไปนะคะ เดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านล้อรถกันนะคะ คุณลูกค้าขา ตัวนี้นะน้องบอกเลยนะคะ เป็นรถ4ประตูนะ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขาสวยมากค่ะ ด้านล้อของเขานะ คุณลูกค้าจะเห็นได้ว่าเป็นล้อแม็กนะคะ คุณลูกค้าขาสวยมากนะยางของเขานะคะยังสภาพคงเดิมนะคะ คุณลูกค้ายังไม่มีร่องรอยของการสึกหรอใด ๆ เลยเนาะ สวยมากนะคะ เห็นแค่ภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านในตัวรถค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ทำด้วยโครเมียมนะคะ ตัดกับสีขาวมากเลยนะคะ คุณลูกค้าขาไฟเลี้ยวของเขานะ ก็จะติดอยู่กับกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าขายังไม่พอนะคะ ด้านจับเปิดประตูของเขานะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าขาตัดสีขาวได้สวยมากนะ เข้ามาภายในแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาจะเห็นได้ว่านะ ภายในของเขานะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ คุณลูกค้าสวยมากคือสวยจริงๆค่ะคุณลูกค้าขาเห็นแค่ภายในแล้วแบบอยากเห็นตัวจริงนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเรียมได้นะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะ คุณลูกค้าขาคือจะเห็นได้ว่ายังใหม่อยู่เลยนะ คุณลูกค้าสภาพของเขานะคะ ยังคงเดิมนะคะ คุณลูกค้าใหม่จริงๆค่ะ ส่วนด้านพวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าขาสวยจริงๆนะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ช่องคลิปน้องเรียมได้เลยนะคะ ส่วนเครื่องเล่นของเขานะคะ ก็เป็นเครื่องเล่น CD นะคะ USB เนอะโอ้โห ครบทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเกียร์กระปุกด้วยขับกันไปเลยค่ะ ใส่เกียร์กันเยอะๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะเป็น4ประตูนะคะ ไม่แออัดนะคะ คือสบายมากค่ะ คุณลูกค้าทั้งครอบครัวเลยค่ะ พากันไปแว้นนะคะด้านเดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านโซนคนนั่งนะคะ ผู้โดยสารนะคะ โอ้โห เปิดมาแล้วนะคะ ก็คือกลิ่นใหม่ของเขานะ ยังอยู่เลยนะ คุณลูกค้าดูสภาพของเขานะ ยังใหม่อยู่เลยนะ คุณลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ คือนั่งได้สบายมากนะคะ คุณลูกค้าถ้าเกิดท่านใดนะสนใจนะอยากเห็นอยากมาดูรถนะคะ ติดต่อหาน้องเรียมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาย้ำเบอร์โทรกันอีกรอบนึงนะคะ เบอร์โทรอยู่ 099-615-3146 นะคะ คุณลูกค้าสวยมากค่ะ สวยจริงๆนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะไม่ต้องกลัวฝนตกนะคะ แดดออกนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ได้แคลิบอยไว้ด้วยเลยนะคะ คุณลูกค้าสบายมากค่ะตัวนี้ ราคาของเขานะคะ ย้ำกันอีกรอบนึงคะอยู่ที่ 395,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าผ่อนเบาๆนะคะ ประมาณ 7,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ คุณลูกค้าอนุมัติเร็วนะคะ ถือเอกสารมานะคะ มีแค่บัตรประชาชนนะคะสลิปเงินเดือนนะคะ หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยค่ะ คุณลูกค้า ติดต่อหาน้องเรียมก็ได้นะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ วันนี้นะคะ น้องเรียมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเรียมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ